เพชรสีทอง ส.ศักดิ์นรินทร์ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
พอมา หลังจากชิงแชมป์ก็พักแล้วก็ซ้อมเลยครับ
เราซ้อมเข้าซ้อมเลยเนาะซ้อมอยู่ที่
ค่ายเกียรติกำพลกับ ส.ศักดิ์นรินทร์ครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างครับที่นั่น
มีออโต้ครับประโยคเพชร
เราพวกในค่ายช่วยกันตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
ครับ 19
เราสูงเท่าไหร่ครับ
174ครับ
น้ำหนักปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
56 57
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับ เพชรเอก
ครับ
เคยเจอกันมาไหม
ไม่เคยครับ
อันนี้ไฟต์แรกเลยได้ศึกษาที่เขาต่อยเขามาป่ะ
ก็ศึกษาครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรพอจำได้ไหม
มวยเข่า
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็ฝีมือเหมือนเดิม
ก็ไปตามสไตล์เนาะยังเปิดโควิดมานี่เราต่อยกี่ไฟต์แล้ว
ตั้งแต่ต่อยรอบรองรอบชิงแล้วก็ สองครั้ง
สามไฟต์นี้ไฟต์ที่สาม
ครับ
ไฟต์ล่าสุดนี้เราชนะใครวะนะ
จะรุ่งฤทธิ์ ส.วิเศษกิจครับ
อ๋อเท่าไหร่เวท
116ครับ
แล้ววันนี้เวทเท่าไหร่
116
เรื่องน้ำหนักเมื่อกี้สอบยัง
ยังครับ
อ๋อยังไม่ได้สอบแล้วคิดว่าวันนี้มาจะเกินประมาณเท่าไหร่
ก็นิดหน่อยครับ
อ๋อนิดหน่อยเนาะ
ครับ
ไฟต์นี้เราคุมมาประมาณกี่กิโลครับ
ก็สี่กิโล
4 กิโลเราต่อยมวยมารวมทั้งหมดได้กี่ไฟต์แล้วประมาณ
ก็60กว่า
โอ้10 กว่าไฟต์ได้เราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
ชัยภูมิครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้นะครับวันนี้เต็มที่ครับ
เต็มที่แน่นอนเนาะครับขอบคุณมากน้องชาย